แล้วก็วันนี้เรา จะไปแคมปิ้งกับลุงนิดนิตตี้นายนะครับ
ที่ของเราวันนี้ โอเคไหม ถ่ายปิวแน่นอน
สวัสดีครับ ทุกคนวันนี้เราจะไปแคมปิ้งกันนะครับ
โอ้โหไปกับใครบ้างวันนี้
เราไปกับ เพื่อนป๊าป๊าสองคนแล้วก็เพื่อนหม่าม้า สองคน
เออ ไปกับมีกับดีนะครับมีกับดีแล้วก็
แล้วก็ คือ พ่อแม่บุญธรรมของน้อง
โอ้โหพ่อแม่บุญธรรมมีพ่อแม่บุญธรรมด้วยเดี๋ยวเราจะอธิบายว่า พ่อแม่บุญธรรมหรือ Godfather เนี่ยเขามีความหมายดีๆว่ายังไงนะครับ
แล้วก็เรา จะไปเจอยูทูบเบอร์อีกคนหนึ่ง
เออ
คือลุงนิตตี้นายนะครับ
นิตตินายโอ้นี่วันนี้อากาศดีแค่ไหนถ่ายให้ผู้ชมดูหน่อย
มีแดดนะครับ
แหม มีแดดนะครับท้องฟ้าเนี่ยเป็นสีฟ้าเลยนะนี่ ไปกันได้ let's go
เย้ตอนนี้เราก็มาถึงที่บ้านมิกะดีแล้วนะครับ
โอ้โห
เราก็รอเวลาให้มิกะดีออกมาใช่ไหม
เดี๋ยวมีกันดีก็ออกมาแล้ว อ้าวว่ากอดไม่รอเลย
วันนี้จัสตินอินสวีเดนไม่มีป๊าป๊าต้องเป็นกับมีเท่านั้น
ว้าว
ว้าว
น้องเอา measure ด้วยเหมือนแบบ ว่าอันนี้กี่เซนติเมตรอันนี้กี่เมตร
โอ้โหเรียนขนาดนั้นเลยเหรอป .1 เนี่ย
เดี๋ยว
ใช่
นะ
มันปออะไรวะเนี่ย
100 เซนติเมตรก็
อ๋อหมายถึงว่า
อ๋อ100 เซนติเมตร
100 เมตรก็
เป็น table อย่างเงี้ยเหรอ
เข้าหนึ่ง
100 เซนติเมตรก็1เมตร
เออ
แต่บ้านมันยากจริง
อ๋อ
เดี๋ยว100เซนติเมตรไม่ใช่1 เมตรนะแก
อ๋อ
ใช่100เซนติเมตร1เมตรไง
1 เมตรเหรอ
เออใช่ใช่
ใช่
100เซนเท่ากับอ๋อตรงนี้ก็จะเริ่มไปไกลละ
ใช่น้องก็ฉลาดไง
โอ้โห เดี๋ยวน้องด่ามีโง่เลยมีก็จะเจ็บน้อยกว่านี้นะ
ไม่ใช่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 
โอเค
เหมือนที่พี่ไอ
เราน่าจะเป็น British accent
คุณครูของน้องเสียงโหดนะเขาก็โหด
เวลาเขาอยู่กับเด็กดื้อเขาจะโหดทุกคนเลยคุณนะ
แต่ปีนี้น้องไม่ดื้อนะ
พอน้องดีขึ้น 80%
แต่แค่เด็กแค่พูดมากนิดเดียวป.2 มีปัญหาเรื่องการพูด แบบดังมากเลยตะโกนว้า
ใช่น้องชอบสกีกันตอนเด็กๆน้องชอบแวดแวดแวดเนี่ย
แต่ตอน พูดนิดเดียวคุณครูแบบอ้าอย่างนั้นว่าเสียงดัง be quiet be quiet
น้องชอบเถียงใช่ไหม
Be quiet ในป๊าป๊าจำได้เลยว่าน้องพูดภาษาอังกฤษคำแรกนะคือ be quiet
น้อง
ครูพูดออกมา
พูดใส่หูมาบ่อยๆทุกวัน
คุณครูอ่ะ
พูดบ่อยไง
น้องบอกคุณครูรู้ไหมว่า be quiet ภาษา เมืองไทยแปลว่าอะไร
อืม
ว่าน้องบอกโจแอนต้องชอบพูด be quiet ภาษาไทยแน่ๆแปลว่าเงียบ
อืม ตรงนี้
แล้วเข็นมาเข็นหนูไหม
สวัสดีครับก่อนจัสติน
สวัสดีครับ
เอาเสื้อวางแล้วก็ลากเลยนั่ง
เออ อ่ะ ตรงนี้ให้แล้วจัสตินสวัสดีก่อน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เออ
ครับ
นะครับ
สวัสดีครับเปิดคลิปแล้วเหรอ
นี่ครับ นี่ยังเราเปิดมาจากบ้านแล้ว
อ๋อ อ๋อ
นี่ครับพี่นิดยูทูบเบอร์อันดับหนึ่งของโซนนี้นะ
เขาฝากช่องให้แล้วจัสตินก็บอกเขาฝากช่องให้ด้วยน้องฝากช่องให้
ครับ ขอบคุณครับ
เออ
บอกให้เนี่ยอันนี้คุณนิด
อ้าวพี่เปลี่ยนรถใหม่อ่ะ
ไม่ใช่คันนี้
จะติดระวังนะใบไม้มันลื่นมาก
ดูนี่
เอลลี่หัวขมำไปแล้วรอบหนึ่ง
จัสตินต้องดูพื้นจัสตินเดี๋ยวมัวแต่เล่นนะครับ
นึกว่าพื้นมันจะแห้งๆ
โอ้
ไม่ต้องห่วงของเล่น
ใบไม้พี่
ของเล่นเดี๋ยวเราไปถึงแล้วเราค่อยเล่นนะ
ใบไม้เวลามัน
เพราะว่าพื้นมันไม่สม่ำเสมอ
น้อง มองพื้นอยู่น้องมอง
อ้าวผมลืมล็อกรถ
ไม่
พื้น
นั่นแหละเดี๋ยวมันจะลื่น
น้อง น้องอะเป็น
เอ้านี่เรามาไคบี้เดอะสกาปะเนี่ยหน้าคล้ายเนี่ย
พี่เสด็จ
ทีเสด็จ
โอ้ป่านนี้ดูคล้ายๆโรงเรียนน้องเลยนะ
นะ
อ๋อจัสตินมีประสบการณ์เดินป่าที่โรงเรียนไหมอะ
มี
ผมอยู่กับบีผมจะพา
แถวๆนี้มัน น้องมีประสบการณ์ในเดินป่า
ทุกเช้าผม เดินเขาตลอดไง
แถวๆนี้ห้ามเกาะด้วยนิ้ว
แต่ว่า
บอกเลยว่าถ้าเป็น
มันเดี๋ยวมันลื่นนิ้วหัก
แนนก็
อ๋อ
โลเดียวเท่านั้นแหละ
เนี่ยข้างบนเนี่ยมันจะลื่น เอลลี่ลงข้างหน้าเลย ยังครับ ตรงนี้ถ่ายได้
แหว
โหตรงนี้มีความ
สวยนะครับเนี่ย ผมไม่กล้าขึ้นเดี๋ยว <laughs> ลื่น
สวนสัตว์ที่ดูแลอยู่ตอนนี้
อันนี้เขาไม่ว่าเราใช่ไหมเนี่ย
ไม่เป็นสาธารณะ
เขามีไฟฟ้าช็อตเราด้วยหรือเปล่า
ลองดูพี่
เออผมไม่กล้าจับหรอกครับ
เอาลิ้นแตะดูมา
เออผมมีไฟด้วยนะ
กันพวกนี้มากันสัตว์
ขากลับได้ไหลลงเหมือนกันได้ไหลลงแน่นอน
คือสวนสัตว์ไงพี่หลังเขา
อ๋อ
ถ้าพี่เดินไปอีกมุมหนึ่งจะเห็นคนเดินอยู่ข้างบน
อ๋อ สวนสัตว์ Nordens Ark เลยนะครับ
ใบไม้มันลื่นนะ
วิธีสกีใช่ ไหนไหนจะตินสาธิตวิธีลงแบบสกีดิลงยังไง สองข้างข้างนะ ดีอะตัวดีอะดีอะตัวระวังหงายอะ ฮะ นี่เรามีไกด์ท้องถิ่นนะครับก็ คอยบอกเรา ต้นไม้แบบญี่ปุ่นนะครับนี่ ถึงแล้วนะครับ ว้าว ที่ของเราวันนี้ ป่าได้เลย
แค่นี้
คุ้มนะครับที่เดินเข้ามา
ตัวใหญ่นะ ตัวใหญ่ดีอ่ะ มีหอยนางรม เสี่ยงทุกคนนั่งพักก่อนก็ได้มั้ง
ถ้าเรามีสีอะไรไหม
มีคนหาไม้มาไว้ให้หรือเปล่าเนี่ยใช่ไหม
เขามาเขาก็จะเก็บมาไว้
มีคนหาไม้มาให้นะครับเตรียมให้เรา
หอยนางรมต้อง
สำหรับคนต่อไปที่จะทำการปิ้งย่างตรงนี้
น้องเคยได้กลิ่นมาก่อน
เขาจะนั่งเรื่องไหม กลิ่นมันเป็น
กลิ่นเค็มกลิ่นทะเล
แต่ชื่นชมชื่นชอบค่ะนี้
เออ
มันไม่เป็นผัก
มีเหยียบอะไรอยู่อ่ะ
นี่สาหร่ายไง
แต่เสียงมันแกรบเลยนะ
อือฮึ นี่ซากหอยนี่เห็นไหม หรือเขายังมีชีวิตอยู่หรือเปล่า
เป็น
แต่เราควรจะไม่ข้าม
น้ำลง
อ๋อแต่น้ำเขาลง
มันดูเหมือนสตรอเบอรี่เลยนะ
เออน้ำ
สตรอเบอรี่อันเล็กแต่มันต้องเป็นมันเป็นสีเหลือง
ลงเขาเลยหลบอยู่ข้างใน
แต่น้องแต่ไม่ค่อยชอบกินนะ
อือฮึ
ยังไม่เคยกินเลยแหละ แต่น้องเฮ้ย
เขาก็ฝังตัวอยู่นี่แหละครับ
เฮ้ย
โอ้
ติดกับหินน้องเจออันเล็กๆด้วย
มาติน กามปู
ทุกคนครับน้อง ดูน้องเจออะไรเล็กๆตรงนี้ด้วยนะครับ หอยเล็กๆ
อืม
เฮ้ยติดกับหิน
ตัวไม่ใหญ่มากนะครับไม่ได้เหมือนแบบที่นิวซีแลนด์หรือว่า
เฮ้ยตกใจ
บ้านเราก็จะใหญ่
ขอหยิบอันนึง
นะระวังบาดมือนะ มีตัวข้างในไหมน้องว่า
ไม่กล้าไม่กล้า
อย่าเพิ่งเวียน
แต่มันหนักๆนะ ตอนที่เราจับมันร้อนมาก
เซนอนเนอะ ขอบคุณค่ะ
เออ
ขอบคุณค่ะ
อ่า
เออ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เออ คนหลังครัวครับคนนี้
อืม
ที่แรกจะใช้ช่องนี้นะครับแต่ว่า เปลี่ยนใจ
ปา
จ๋า
แรกคนนี้แนท
อืม
ผู้ชมครับน้องได้กลิ่นอะไรเค็มๆด้วยครับ
ที่หอยนางรม
อ๋อเมื่อกินน้ำเค็มไง
ใช่น้องรู้
หอยนางรม
นี่
แต่เราไปย่างกันเราไม่กล้ากินดิบ
นี่ไงมีหอยตรงนี้นี่
อืม เนี่ยอันนี้ก็ใช่แต่ว่ามันติดหินก้อนใหญ่ไปหน่อย
น้องช่วยไหม
ครับ จัสตินระวังนะคมมากนะลูก
มันคมนะบาดมือนะ
คมนะบาด
นกระวังนะคะ
ไม่เก็บ ไม่เก็บแล้ว
ใช่ใช่ไม่เก็บดีดีที่สุด
หมา
หมาไม่ยายครับ
เอลลี่นี่ก็คือคนที่สองแกะใช่ไหมเขาเรียกแกะหรืออะไรผูกหูสองข้าง
ตกใจ
ส่วนเทย่าจะผูกข้างเดียวเสมอนะครับนี่ ฝาแฝดคู่นี้
นี่เหรอที่พักเรา
แสบ อ่าแล้วก็
นี่นะครับ
อันนี้
หอยนี่
มาดูนี่น้องน้ำใส่แก้ว
เก็บจากน้ำเมื่อกี้นะครับมากินได้ ธรรมชาติสุด
เดี๋ยวนอนนะ
อันนี้
ๆสดกว่านี้ก็ไม่มีอีกแล้วนะครับสดวันนี้ต้องไปกินในน้ำเอา
ครับ อันนี้ปลาหมึกพื้นที่แต่ว่าผมไม่หมักนะ
นี่ปลาหมึกนี่
ข้าวเหนียวปะ
อันนี้เขาเรียกหมึกอะไรวะ
ห
หมึกบ้านเราหมึกกล้วย
มึกกล้วย
มันเหลืออยู่
โอ้โห
น้องเอาข้าวเหนียวไหมคะ
ชาวประมงพื้นที่เอามาให้
นี่
ถ้าหยิบข้าวเหนียวให้ลูก
จากทะเลเสมอเก้นนะครับ
อืม
ใส่จานไปแล้วก็เอาเนื้อ
ขอบอกเลยว่าผมกิน
เอาข้าวเหนียวกับจากกับเนื้อเนาะเอาข้าวเหนียวกับเนื้อให้จัสตินนะ
ของพี่นิดบ่อยเนี่ยสดมากหวานมาก
อืม
โอ้โหหนวดขาวเนี่ยใสเนื้อใสเลยนะครับดู ไม่รู้กล้องถ่ายได้ป่ะ
จ๋า
Det är koll som kommer från
น้อยดีนะ
ปลาหมึก
Nora.
หนูเราไทยแล้ว
Ja, Nora Thailand. Det är
blackfish
lite snabbt.
blackfish
Det är liksom, vad heter den?
น่า กินจัง
ครับ
ขอกินด้วยนะครับ
อะไรบุญละ
โอ้ยจัสตินชอบมากเลยปลาหมึกอ่ะจัสตินอ่ะ
ได้ครับ ใช่
อ๋อเมนบรันดาเม
อันนี้ของจัสตินกับ
อ๋อตม อูหูอูฉีนะ
อ๋อ
ลุงนิกลุงต้นเลย
den นี่ฟิเทลาดิเยตปิกดนอปิก
ลุงนิดกินบ่อยมาก
ของผู้ชายทั้ง
Det behöver inte dippa någonting.
3 คน
มีปลาด้วย
ติน
มีปลาด้วยปลาอะไรพี่
มันใช่
เล สแปดเปล่า
Ken
เรสแปด
น่าจะเลือดถุงนะ
น้องขอมากสุดนะครับ
Det går bra. Men den är, vad heter det, seafood.
ตัวนี้ อร่อย นะ
ใช่เหมือน เต่าเต้ยป่ะมี
Den är sos.
ใช่
เหมือนเต่าเต้ยป่ะอย่างเงี้ย
น้ำมา
มันเป็นปลาตาเดียวไหม
ใช่
เลือดสเปตตาเหรอ
ครับ
มันไม่คล้ายๆมันจะเป็นปลาลิ้นหมากึ่งๆจะปลาลิ้นหมาอย่างนั้นน่ะ
ใช่ใช่ใช่
อ๋อ
ถ้าเต่าเตอร์มันจะเป็นจบอระเพ็ดเอ้ยเขาเรียกอะไรวะจระเม็ด
จาระเม็ด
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 ถ้าบอระเพ็ดมันอยู่นครสวรรค์
ขมหน่อย
บอระเพ็ดขมหน่อยเวลาจะให้เด็ก
แหมนิดนึงก็ไม่พอเถอะขยี้กันแรงเกิน
ที่ขาง
ขยี้นิดเดียวพอขยี้อะไรขนาดนั้น
เรื่องก็สันดี
แหม่ปลาหมึกเนื้อใสจริง
ปวดหลังว่ะ
เนื้อย่าง
เหลือช่วง
ไทยจ๋า
ที่เขาชอบแบบแห้งๆเลย
นี่กุ้งครับ
ถูกป่ะ
จากทะเลแถวนี้เองนะครับ
เพราะปลาหมึกถ้ามันแห้งไปมันไม่อร่อย
ไส้อั่วจากมีแล้วก็ไก่จ้อพร้อม น้ำพริก
น้ำจิ้ม
น้ำจิ้มจัดเต็ม
แจ่ว น้ำจิ้มซีฟู้ด
ซีฟู้ดนี่กินนี่กะกินทั้งได้ทั้งร้านเลยนะเนี่ย
อันนี้ ใช่เหลือกลับบ้านไปด้วย
กินได้ทั้งหมู่บ้าน
อันนี้แจ่วสไตล์ไทยจ๋า
แม่มันเสร็จแล้ว
แจ่วไทยจ๋า
อันนี้แจ่วไทยทัน
แจ่วไทยทัน
ใครสนุกหรือเปล่า
ซาซูไทยทัน อันนี้ไทยย่าง
ฮะไปอ่ะ
จ๋า
โอ้ยเนื้อแดงเลยต้องขอชิมซะหน่อยละ
เดี๋ยว
นี่
ไปอันเดียวไอ้
จิ้มได้จิ้มแจ่วก็ได้นะ
ก็งั้นก็ไปเยอะเยอะเยอะนะ ไหน
มาแข่งกันใครทำได้มากที่สุด
โอ้โหตรงนี้ก็แพ้ดิ
น้องก็ทำได้ครั้งหนึ่งในชีวิตอ่ะน้องมีอันแบนอยู่
ได้ไหม
อุ้ย เอา
ต้องโยน
จำเล็กๆอ่ะ
ให้ป้าป่าสอนอ่ะ จะติน
ป๊าป๊าสอนน้องแล้ว
ป้าป่าสอนนะ
มันเป็น แบบไหนแบบไหน
ได้สอง ของลุงนิดนี่น่าจะได้รอบนี้
โอ้3
เย้
ท
สี่
ี
แรงไง น้องจะโยนยากหน่อยเพราะมันแบบ
ใช่
มันหนักไงมันหนักสำหรับเด็กนิดหน่อย
อันนี้เราจะถมทะเลใช่ไหมจัสติน
ใช่
<laughs>
เอา พักก็
เอา ชอบไหม น้องตั้งใจว่าจะเป็นยูทูบเบอร์แบบขนาดไหนอะ
ระดับดังมาก
แล้วว่าควรทำยังไงให้มันดังมาก
ควรทำคลิปดีๆให้ผู้ชมดู
ทำคลิปดีๆแล้วคลิปดีๆสนุกสนุกธรรมชาติแบบนี้ทำให้คนไทยดูเนาะ
คลิปสนุกสนุกด้วย
ว่าที่บ้านเขาแตกต่างกับบ้านเรายังไง หน้าแดงนะเนี่ยแดดมาเนี่ย
จากเลยเนี่ย
หนุนรถนุ่น
มาถ้าพูดนะมันบอกว่า
เราก็ เรียบร้อยแล้วครับอิ่มแล้วก็นี่พี่นิดเขาก็ทำการ รับผิดชอบต่อสังคมนะครับดับให้ชัวร์นะครับ จนกว่าควันจะไม่มีเพราะว่า ตรงนี้ก็เป็นป่านะครับ แล้วก็มีติดกับสวนสัตว์นะครับ
มัน
เกิดเหตุอะไรขึ้นไปเรารับผิดชอบไม่ไหวนะครับ ใกล้จะดับเต็มที่แล้ว
ใกล้แล้ว คุณลงนิดที่นายกำลังจะไปเอาน้ำมาดับ
ดับมา10 กว่ารอบแล้วควันยังมีอยู่
ที่มาแล้วก็มาทันพูด
เสร็จละไป
นิดหน่อยนะวัน
ก็นะฮะ น่าจะเรียบร้อยแล้วเนาะพี่
เรียบร้อยแล้วแชร์
นับด้วย
ครับ เรียบร้อยนะครับสำหรับวันนี้ เดินทางกลับกันต่อ เฮ้ยเฮ้ย
Stop! Stop! Stop!
Why
Stop!
สองตัวนั้นไปแล้วครับ
นี่ครับ ขอบคุณมากสำหรับวันนี้ครับนี่ลุงนิดจัดให้นะครับ
เข็ดเลยใช่ไหม
โอ้อิ่มแล้วก็อากาศดีมากเลย นี่ที่นี่นะครับ สวนสัตว์ Thank you my friend
ฮะ ฮะ Thank you ขอบคุณครับ
you be พี่เนื้อพี่อร่อยที่สุดในโลกนะ
ครับ โอ้ไม่ต้องมาพูดชีด้าบอกว่ารอบหน้าเราขึ้นไปชมวิวถ้าพี่อยาก
อ๋อปะ
ครับ
ผมเห็นมีเด็กตรงนู้นด้วย
ครับ
ผมเห็นตรงนู้นมีคน
ใช่มันเป็นจุดชมวิวข้างบน ครับ
But we don't have to train a little bit first.
เออ
I will have six pack before 50. Bye bye. Bye bye.
ได้มา
Bye bye.
ได้มาได้มา
วันนี้เราก็สนุกสนานกันนะครับ ครอบครัวเราก็ได้รวมเจอเพื่อนฝูงกันอีกครั้งหนึ่งสำหรับวันนี้นะครับ ทุกคนก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับ ขอบคุณงานครับเจ้าติน
ต้องช่วยกดไลค์ช่วยกดแชร์ช่วย subscribe ด้วยนะครับเย้
แล้วพบกับช่อง
จัสตินอินสวีเดน
สวีเด น